สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ลือสนานบอร์ดบริหารแมนยูนะครับฟันธงกุนซือคนใหม่เรียบร้อยแล้วหากปลดโอเลกุนนาร์โซชาพ้นเก้าอี้ บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกเป็นข่าวลือเลือกกุนซือคนใหม่เอาไว้แล้วถ้าหากปลดโอเลกุนนาร์โซชาออกจากตำแหน่งแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์รายงานมาว่าบอร์ดบริหารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกแล้วว่าจะแต่งตั้งเบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมคนใหม่หากมีการปลดโอเลกุนนาร์โซชาออกจากทีม สำหรับโอเลกุนนาร์โซชากำลังตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักหลังพาทีมปีศาจแดงรั้งอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันหลังตามหลังทีมจ่าฝูงอย่างเชลซีห่างถึง 9 คะแนนแถมล่าสุดก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้คาบ้าน 2-0 ส่งผลให้ยูไนเต็ดมีข่าวพัวพันกับกุนซือฝีมือดีหลายรายรวมไปถึงเบรนแดน โรเจอร์ของเลสเตอร์ซิตี้เซเนดินซีดานอดีตนายใหญ่เรอัลมาดริดและเอริกเทนฮากกุนซือของอาจักซ์อัมสเตอร์ดัม แต่นี้รายงานข่าวล่าสุดนะครับในสื่อดังแดนผู้ดีระบุว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีมุมมองไปในทิศทางที่เดียวกันนะครับว่าโอเลกุนนาร์โซชาไม่น่าจะได้อยู่คุมทัพเกินกว่าฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนและตัวเลือกอันดับที่ 1 ของพวกเขาก็คือเบรนแดน โรเจอร์เนื่องจากประทับใจสไตล์การเล่นการผลักดันนักเตะเยาวชนสู่ทีมชุดใหญ่และมีความสามารถในการเลือกซื้อนักเตะด้วยงบประมาณที่จำกัดนะครับ ที่มาแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว อดีตแข้งดังลนความคิดเห็นซีดานมีข่าวเชื่อมโยงคุมแมนยู อดีตแข้งดังนะครับออกมาแสดงความเห็นเรื่องกระแสข่าวที่เซเนดินซีดานถูกลือว่าจะเข้ามารับงานคุมทัพแมนเชสเตอร์ต่อจากโอเลกุนนาร์โซชา เอ็มมานูเอลเบอร์ตีนะครับอดีตแข้งดังจากฝรั่งเศสออกมาแสดงความเห็นเรื่องกระแสข่าวที่ว่าเซเนดินซีดานเทรนเนอร์ว่างงานคนบ้านเดียวกันถูกลือว่าจะเข้ามารับงานคุมทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ต่อจากโอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมคนปัจจุบันชาวนอร์เวย์ล่าสุดเอ็มมานูเอลเปอร์ตีออกมากล่าวว่าผมเชื่อว่าดิเยเดทองจะลงจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสแล้วไปหาความท้าทายใหม่ๆกับการคุมสโมสรหลังจากจบศึกฟุตบอลโลก 2022 เพราะเขาเพิ่งบอกในทำนองนั้นเมื่อไม่นานมานี้เขาเซเนดินซีดานถูกคาดหมายแล้วว่าจะเป็นผู้จัดการทีมชาติฝรั่งเศสคนต่อไปถ้านี่คืองานต่อไปของเขาก็คงต้องบอกตามตรงผมจะไม่แปลกใจอะไรเลย การที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์การที่สื่อสารนั้นมันสำคัญมากถ้าคุณไม่สามารถพูดได้หลายภาษามันก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่เลยในแง่ของการสื่อสารและการทำงานที่อาจจะคลาดเคลื่อน พวกเขามีนักเตะหลากหลายเชื้อชาติเต็มไปหมดและมันก็มีตัวอย่างหลายต่อหลายครั้งเลยว่าและมักจะได้รับผลลัพธ์ที่ไม่ดีนัก แต่ที่มีข่าวว่าเขาได้ไปเรียนภาษาอังกฤษในช่วงที่ปีที่ผ่านมาแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเรียนเพราะเพียงว่าภาษาที่เป็นเรื่องสำคัญในการทำหน้าที่โค้ชแต่ผมไม่เชื่อเลยว่าเขาจะทำไปเพื่อที่จะไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเป็นโค้ชที่มีชื่อเสียงแต่เขาก็ไม่เกี่ยวข้องกับพรีเมียร์ลีกเลยไม่ว่าจะเป็นตอนสมัยเป็นนักเตะเขาก็ไม่เคยมาค้าแข่งที่นี่ แฟนผีว่าไงอัปเดตข่าวใหม่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทาบเซเนดินซีดานจริงยังมีลุ้นชั่วหรือมั่วนิ่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมดังแห่งเกาะอังกฤษ ถูกปูดว่าติดต่อไปหาเซเนดินซีดานอดีตกุนซือของทีมเรอัลมาดริดเข้ามานั่งเก้าอี้นายใหญ่คนใหม่จริงแต่เป็นที่เชื่อกันว่าในวงกว้างยังยากนะครับที่ซิซูจะตอบตกลง สถานการณ์ในโลกโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับยังคงได้รับความสนใจจากสื่อเมืองผู้ดีเช่นเดิมเนื่องจากพวกเขาปักใจเชื่อว่าโอเล กันนาร์ โซชาผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์จะถูกปลดในไม่ช้านี้แม้เขาจะบินกลับมาจากพักผ่อนในบ้านเกิดกลับมาคุมทีมซ้อมตามปกติก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกเยือนวัตฟอร์ดในสุดสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ดีนะครับแม้ล่าสุดฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวอิตาเลียนซึ่งได้รับการยอมรับในเรื่องข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้จะได้ทวีตว่าปีศาจแดงไม่เคยติดต่อไปหาซีเนดินซีดานอย่างที่สื่ออังกฤษพยายามกล่าวอ้างเนื่องจากไม่คิดรับงานในศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างรอโอกาสนั่งเก้าอี้กุนซือทีมชาติฝรั่งเศสอีกคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์มากกว่านะครับ กันนั้นก็ดีรายงานข่าวล่าสุดเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้ยกเอาการกล่าวอ้างของเปโดร อาเมเรียผู้สื่อข่าวชาวโปรตุเกสมาตีแผ่ว่าปีศาจแดงได้ติดต่อไปหาโค้ชชาวเมืองน้ำหอมจริงๆแต่ยากที่จะโน้มน้าวให้เขามารับงานในอันหมายความว่าโซชาจะต้องคุมทีมต่อไปอีก มีการเจรจากันจริงระหว่างซเนดินซีดานกับแมนเชสเตอร์นักข่าวชาวเมืองฝอยทองโพสต์ลงอินสตาแกรมแต่ขยายความอีกนะครับว่าอดีตนายใหญ่ราชันชุดขาวหวังได้คุมทีมชาติฝรั่งเศสมากกว่านะครับการเซ็นสัญญาเป็นไปได้ยากเพราะตอนนี้โค้ชชาวฝรั่งเศสมุ่งมั่นที่จะเป็นโค้ชทีมชาติพร้อมกันนี้สื่อบางสำนักของเกาะอังกฤษก็ได้อ้างว่าซีดานไม่สนใจรับงานคุมแมนเชสเตอร์เนื่องจากภรรยาของเขาไม่ต้องการย้ายมาใช้ชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์อีกทั้งตัวเขาเองนะฮะก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้คล่องแคล่วมากพอ ขณะเดียวกัน The Express ได้เอาบทสัมภาษณ์ของ เรสมองโดมินิกอดีตกุนซือของทีมชาติฝรั่งเศสเมื่อไม่นานมานี้ที่มีต่ออนาคตของซีดานมารายงานว่ามีปัจจัยที่สามารถเป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าเขาต้องการคุมทีมเมืองเหงียนปีศาจแดงหรือไม่ เขาจะทำงานอะไรได้อีกหลังได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเรอัลมาดริดมาแล้วหลายครั้งเหลือทีมอะไรบ้างล่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยูเวนตุสเปแอสเชบาเยิร์นมิวนิกอย่างนั้นเหรอ หลังประสบความสำเร็จหากเขาย้ายไปอีกสโมสรมันก็จะเป็นการถอยหลังสำหรับเขาซึ่งอยู่ในจุดสูงสุดและคุณก็ไม่ควรพาตัวเองตกต่ำ เขาอาจมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นที่พึ่งช่วยแปลภาษาสเปนเป็นอังกฤษมีผู้คนบอกว่าเขาประสบความสำเร็จกับเรอัลมาดริดแค่ทีมเดียวเพราะเขารู้จักนักเตะดีและเขาก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าเป็นผู้จัดการทีมชั้นยอดมันอาจจะทำให้เขาย้ายหรือเลือกอยู่เฉยๆเพื่อความสบายใจก็ได้ คนนี้มายังไงโอโมนะครับมีแววย้ายซบแมนยูหลังบาร์ซ่าเลือกสนใจคว้าตัวเข้ารังดานี่โอโมครับอาจได้ย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังส่องฟอร์มอยู่ในขณะนี้หลังจากอีกทีมที่มีข่าวตามจีบอยู่อย่างบาร์ซ่าทำท่าสนใจคนอื่นมากกว่าแล้ว เว็บไซต์นะครับของสเปนนะฮะนั่นก็คือเอลนาซิโอนารายงานมาว่าดานี่โอโมกองกลางของอาร์เบไลซิกแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอาจจะได้ย้ายไปเล่นกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและมีข่าวเชื่อมโยงกันอยู่เดิมทีโอโมนะครับมีแววย้ายกลับเล่นให้กับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาแห่งศึกลาลิกาสเปนซึ่งเป็นสโมสรที่แข้งรายนี้ฝึกฝนฝีเท้าด้วยสมัยยังเป็นเยาวชนอยู่และทางบาร์ซ่าก็ตกเป็นข่าวอยากได้ตัวมาเสริมทัพในเดือนมกราคม แต่อย่างไรก็ตามนะครับรายงานล่าสุดนะครับระบุว่าบาร์เซโลนาจะให้น้ำหนักในความสำคัญกับราฮิมสเตอร์ลิงกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมในเกาะอังกฤษอีกรายเสียมากกว่าขณะที่แมนยูกำลังจับตามองสถานการณ์ของโอโมอยู่นะครับก็พร้อมที่จะสอดแทรกเข้ามาโดยปัจจุบันนะครับโอโมในวัย 23 ปีซึ่งย้ายจากดินาโมซาเกร็บในลีกโครเอเชียมาอยู่กับอาบาเลซิกเมื่อปี 2020 เลยถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญต้นสังกัดปัจจุบันนะครับโดยลงเล่นไปแล้ว 67 รายการ ก็ยิงไปถึง 12 ลูกและจ่ายเพื่อนยิงอีก 14 ลูกนะฮะ นี่คือข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 18 พฤศจิกายนครับ